เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกม Single Mac Night นะครับผม เป็นเกมแนว Horror นะครับผม เรื่องของเกมนี้ก็มีอยู่ว่าในตอนกลางคืน เมื่อโลกเราเข้าสู่แห่งความมืดมิดแล้ว แดนเขาก็ตื่นขึ้นมาจากเสียงแปลกๆที่ดังมาจากส่วนลึกของบ้าน เขาจึงกำลังตัดสินใจจะตรวจสอบเธอด้วยความกังวลเกี่ยวกับว่าน้องสาวของเขา เมื่อเขาเข้าไปในห้องของเธอ เขาก็พบว่าเธอหายตัวไป ความกลัวก็เผชิญหน้าเขา และเขาก็เริ่มวิ่งไปรอบๆบ้านเพื่อตามหาเธอ คุณจะสามารถหาน้องสาวของเขา และช่วยเธอได้หรือไม่นะครับผม โอเค ก็จะเป็นเกมแนวธีมสยองขวัญที่แบบน่ากลัวหน่อยๆด้วย <laughs> นะ หวังว่าจะน่ากลัวหน่อยๆนะ <laughs> โอเค ก็คือว่า ช่วงกลางคืนเราตื่นมาตอนกลางคืนด้วยที่ว่ามีเสียงอะไรที่ประหลาดประหลาดในส่วนลึกของบ้าน แล้วเราก็จะไปตรวจสอบน้องสาวว่าน้องสาวเรายังอยู่หรือเปล่า แต่ไม่อยู่ เป็นเพราะอะไร แล้วก็ต้องเข้าไปดูนะครับผม โอเค let's go แต่ขอไม่เอาน้องสายที่มันไอเกมผีนั่นนะไม่เอานะโอ้ยเฮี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 ยกูจะตบแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดประตูเปิดประตูไอ้เหี้ยบอกกล่องเอาตู้ไปโอ้ยเฮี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 ยโอ้โหโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอ้ากูหลอน <laughs> โอเคมันอ่านว่าอะไรวะ <laughs> โอเคโอเคน่าจะเป็นเหมือนข้อมูลในเรื่องไปโอ้โหโหโหกลัวไปในส่วนลึกของบ้านนะเอาเฮ้ยต้องตื่นสินะ เดี๋ยวทำไมมุมบ้านมันแปลกๆคุ้นๆวะ เปิดไงวะ โอเค เหี้ยมุมบ้านนี้ Ghost Watcher ดีหว่า อ้าว เธอหายไปไหนนะ นั่นสิ เราก็อยากจะรู้ โอ้โห โอ้โหมุมนี่มุมกล้องเหรอเนี่ย แย่มากเลยนะ เออ ฮะ ประตูล็อกเออ ฮะ คงไม่เจอสปริงแท็บหรอก ใช่ไหม โอเค อันนี้ก็ไปได้โอ้ยเอ้ยกระตุกทำไมครับพี่ กระตุกทำไม โอ้ มึงใส่ตาสั้นเหรอเพื่อน เออ ไม่ใช่ที่กูเห็นใช่ไหม อู้ เฮ้ยมีกลมด้วยเว้ย ทำไมถึงต้องมีระบบก้ม โอ้สายตาแย่มาก ฮัลโหล guys เฮ้ย น้องสาว อยู่เปล่าไม่อยู่ อะไรอยู่ในตู้ โอ้โห ในตู้ ไอ้เหี้ยตกใจผ้าหาย มุม คือกล้องแม่งจ้ามากเลยอะ <laughs> มุมกล้องแม่งเหี้ยมาก <laughs> มันฟก มุมกล้องมันแย่มากเพื่อน เออ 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 ใช่เธอหรือเปล่าเนี่ย เออ โอ้โห มืดเหี้ย มีไฟฉายไหม มีไฟฉายติดตัวไหม เป็นกูกูจะไม่ลง โอ้โห มุมกล้องเหี้ยมาก ไปกูได้ไฟฉายแล้วมันแปลกๆวะ กูขอดหูฟังไปข้างนึง เออ เฮ้ย What the fuck is this? เออ หูแตก โอ้ดีนะที่ขอหูไปข้างนึง เฮีย อะไรครับเนี่ย โอ้ยเฮียหูกู ดีนะกูขอหูฟังข้างนึง ไอ้เหี้ยแกหูเกือบแตก ใส่หูฟังโทรศัพท์ หูเกือบแตก ส่วนพื้นที่ของบ้านไม่ต้องห่วงจำได้ทุกที่ ทุกเกมแม่งเอาโมเดลบ้านหมดเลย โอ้โห โทรศัพท์ เอ๊ะโทรศัพท์อยู่ไหนวะด้านบน ห้องตัวเองเหรอ ไม่ใช่ดิ ฮัลโหล ใครโทรครับ
Hey son, I know what happened to her. Go to your room. Under the bed, there is something that will help you.
เอาให้คิดอยู่ในใจคือ ทำไมประตูปิด เฮ้ยเนี่ย What the fuck is it? โอ้ยเชี่ยหูก็จะแตก เชี่ยตกใจ แม่ง เหี้ย หูกูเกือบแตก เอ้ยทำอะไรวะ โกอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอฟังข้างเดียวเพราะหูจะแตก ทีมเกมมึงดังไปเปล่าเพื่อน ประตูเปิดละ อันดับแรกเราต้องหาน้องสาวยังไงก่อน ก็คือหาน้องสาวตามตู้เหรอ โอเค อ๋อเข้าใจละ มันต้องหาของอะไรตามลิ้นชักนั่นแหละ เสียงแปลกๆขึ้นฮะ เสียงมันเหมือนโดนกดดันเพิ่มขึ้นไงไม่รู้แฮะ เฮ้อ <laughs> เหี้ยลูกซองบวกกับผีดินะ ว่ามันน่าจะเผลอไปยิงน้องสาวตัวเองมากกว่า เอาแล้ว เวลาสมเป็นดูสเลเยอร์แล้ว เข้ามา เข้ามา แกจะอยู่ไหนได้ มา อยู่ไหนวะ ขอเอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ what the fuck is this? ไอ้สัตว์มาทุกที่ทุกทางจริงไอ้เหี้ยเอ้ย ข้างล่าง กระจกกระสุนก่อน เอาจริงอะแม่งยิงยากมาก ข้างบน กล้องมันโคตรจะไม่ชัด เอาไอ้เหี้ย what the fuck ตายซะ เย้ภารกิจสำเร็จ เหนื่อยเว้ย เฮ้ยกลายเป็นเกมยิงปืนซะงั้นโต เฮ้ยเขาแย่อย่านะไอ ขอเข้าโปรแกรมก่อนนะว่าอันนี้สุดท้ายให้มันให้เอาอะไรวะ เดี๋ยว เอาไปเข้าความสุดท้าย เดี๋ยว นะ ครับ โอเค ข้อมูลของเขาก็คืออย่างไรก็ตามหลังจากเที่ยงคืนที่อันตรายไม่นานนี้ตำรวจก็เข้ามาถึงในเหตุการณ์แล้วก็จับคุณเดนิสอ่ะ ปรากฏว่าเขามีพฤติกรรมทางจิตและกำลังกินยาอยู่ซึ่งสุด อ้าวชิบหายแล้ว รถบ้านกรีดร้องเพราะได้ยินเสียงปืน เฮีย โอเค ก็คือว่าเหมือนมาว่าประมาณว่าอะไรปะคือ เรามีตัวละครเราอาการเป็นจิตหลอนนะครับผม ก็คือเป็นโรคประสาทนั่นแหละ <laughs> จิตหลอนอะไรประมาณนั้น เอาจริงเฮียจาก jump scare ผมต้องขอหูฟังข้างหนึ่งอ่ะ ไม่ใช่ว่ากลัวหรืออะไรนะ หูฟังมันเป็นคือของผมไม่ใช่หูฟัง gaming ไม่ใช่หูฟังครอบอะไรเลยนะ มันคือหูฟังโทรศัพท์ ซึ่งเสียงแม่งโคตร sound โคตรดัง หูจะแตก <laughs> อะไรประมาณนั้น ก็คือ ตัวผีมันไม่ได้ทำอะไร พยายามจะหนีเราแค่นั้นเอง แล้วรู้สึกว่าจะมีแค่ฉากจบแค่ฉากเดียวมั้ง เอาว่า ไม่มีฉากจบเลยเนาะใช่ไหมมีสองฉากจบไหมหรือว่ามีแค่ฉากจบเดียว น่าจะมีแค่ฉากจบเดียว ตามหาน้องสาวคุณได้หรือไม่ ไม่รู้แฮะ ภาพ เอาจริงเกมนี้ภาพไม่มองยากมาก
Absolutely high. Use the key. Narrative
เดี๋ยว
happen. You know, Silent Hill, Resident Evil, those.
ก็คือ <laughs> ตัวละครเราเป็นตัวละครทางจิต อาการทางจิตก็คือหลอนแล้วกินยา เกินขนาด และแม่งหลอนขึ้นมาแล้วคิดว่าเป็นผีหรืออะไรประมาณนี้ ซึ่งน้องสาวเขาไม่ได้หายไปไหน แค่พยายามจะหนีเราแค่นั้นเอง แค่นั้นเลย ไม่มีอะไรมาก โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผม อย่าลืมแชร์ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ สุดท้ายน้องสาวเราโดนยิง <laughs> โอ้โห พิการทางจิต และกินยาอยู่ ซึ่งนำไปสู่ กินยาน้องสาวไม่ได้ถูกปีศาจเข้าสิงหรอก แต่เป็นจิตจินตนาการของตัวละครเราเฉยๆ เรียบร้อย เด็กสาวผู้โชคร้ายแต่ไม่มีทางช่วยเธอได้ ถูกยิงด้วยปืนลูกซอง มันก็ต้องอย่างนั้นแหละ <laughs> เพราะว่า ถ้าเป็นปืนพกมันยังพอจะช่วยได้อยู่ ถ้ายิงไม่จุดสำคัญนะ ถ้าเป็นปืนพก แต่ถ้าเจอปืนลูกซองเนี่ย สภาพน่าจะไม่เหลือนะ เอาจริงๆลูกซองมันโหดมากนะ แล้วสุดท้ายก็ถูกเข้าโรงพยาบาลจิตเวช แล้วเขาก็ตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้น โอเค ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม ก็ อย่าเอาปืนลูกซองไปให้คนทางจิตแล้วกัน เอาปืนลูกซองค่อนข้าง เอาจริงๆอาวุธทุกอย่างห้ามไปให้กับคนที่มีอาการ ทางจิตนะ เพราะว่ามันค่อนข้างจะอันตราย อย่างเช่น ไม่ได้ว่ากลัวว่าจะเอาไปทำร้ายคนอื่น อาจจะทำร้ายตัวเองด้วยซ้ำนะ บางที ก็ อาจจะทำร้ายคนอื่นด้วย อาจจะทำร้ายตัวเองด้วยอะไรมานั้นเนาะ ก็ มันน่าเห็นใจนิดนึงเนาะ คนอาการทางจิตเนาะ พิการทางจิตมันก็ค่อนข้างจะเห็นใจนิดนึงนะ แต่บางทีมันก็โหดเกินไปอะไรมานั้น โอเค ผมคิดว่าจะเจอผีน้องสาวไม่ใช่ เจอเป็น ป่วยทางจิตของเราเองนะครับผม แม่งโคตรหลอนเลย จะป่วยทางจิตยังไงให้ ผีมันกรี๊ดดังหูแตกวะ <laughs> โอเค อยากเจอกันใหม่ในเกมถัดไปครับผม บ๊ายบาย